สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งพฤศจิกาห้าเจ็ดนะครับ โจทย์บอกว่าคะแนนสอบของนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีการแจกแจงแบบปกติ โดยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ หกสิบ คะแนน มีนักเรียนเพียง สี่ คนที่สอบได้มากกว่า แปดสิบสี่จุดห้า คะแนน นักเรียนที่สอบได้ ห้าสิบห้า คะแนน จะอยู่ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ แล้วก็กำหนดพื้นที่ใต้โค้งมาให้นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการแจกแจงปกติ เพียงก็วาดรูปพื้นที่ใต้โค้งมาก่อนนะครับ ก็สองข้างให้มัน balance กันเนาะ แล้วก็ตรงกลางคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบ่งออกมาเป็นสองบรรทัด เป็น x กับ z ตรงกลางค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ หกสิบ แล้วโจทย์บอกมาว่าคนที่สอบได้คะแนนมากกว่า แปดสิบสี่จุดห้า แปดสิบสี่จุดห้า ตรงนี้มีอยู่ สี่ คน ถ้าเราบอกว่า สี่ คนเราต้องหามาเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ สี่ คนทำไงทำยังไงให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์งั้นก็บอกว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากเรื่องของจำนวนทั้งหมด สี่ส่วนหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ สี่ตัดนี่เหลือ สี่ เพราะฉะนั้น สี่ หารกับ สิบ ก็เลยเหลือ สองจุดห้า เปอร์เซ็นต์ พอบอกว่าตรงนี้คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นะครับ เออไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ หารตอนนี้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หารร้อยออกไปก็คือกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เพราะฉะนั้นพื้นที่ area ที่เหลืออยู่ตรงนี้ มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่คือ ศูนย์ เอา ศูนย์จุดห้า มาลบนะ กับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า ซึ่ง ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เวลาเราเปิดตาราง เราจะต้องเปิดตารางจากพื้นที่ตรงกลาง จากเส้นตรงกลางนะครับ z คือ ศูนย์ แล้วตรงนี้คือ z คือ หนึ่งจุดเก้าหก ดังนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์เห็นอยู่ตอนนี้ก็สามารถหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง z กับ x ซึ่งจะทำให้เรารู้ค่าตัวซิกมาขึ้นมา z เท่ากับ x ลบมิวส่วนตัวซิกมา พอเรารู้ตัวซิกมาเราก็จะเอาตัวนี้มาหาคำถามของเขาที่เป็น ห้าสิบห้า คะแนนได้ งั้นพี่แบงค์เริ่มนะครับ ตัวนี้คือ หนึ่งจุดเก้าหก เท่ากับ แปดสิบสี่จุดห้า ลบมิวก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ หกสิบ หารด้วยซิกมาอยู่ เพราะฉะนั้นซิกมาเลยมีค่าเท่ากับตัวนี้คือ สองสิบสี่จุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดเก้าหก ตอนนี้พี่แบงค์เอามาหารกันนะครับ ก็คือขอเลื่อนจุดนะ ตัวนี้เลื่อนสองตำแหน่ง ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นมีศูนย์เพิ่มมาหนึ่งตัว ก็เลยกลายเป็น สองสี่ห้าศูนย์ หารกับ หนึ่งเก้าหก ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง หนึ่งเก้าหก ลบกันออกมา ตัวนี้เหลือ เก้า ตัวนี้โดนยืมไป ก็เลยเหลือ สี่เก้าศูนย์ คูณ สอง สอง หก สิบสอง ทด หนึ่ง สามสิบแปด สามสิบเก้า ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น แปด เก้าศูนย์ นะครับ ก็เติมจุดนะ ซึ่งคูณห้า ห้าคูณหนึ่งเก้าหกออกมาก็คือเก้าแปดศูนย์ตัวนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์รู้แล้วว่าตัวผลหารตัวนี้ตัดเลขกันออกมาเหลือ สิบสองจุดห้า ก็เลยรู้รู้ตัวซิกมา หลังจากนั้นพี่แบงค์เอามาทำโดยการที่อยากรู้ว่า ห้าสิบห้า คะแนนจะอยู่ตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่ ห้าสิบห้า คะแนนอยู่ตรงนี้ ก็ต้องเอามาหาค่า z ก่อน z มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ลบ หกสิบ หารด้วย สิบสองจุดห้า ซึ่งตัวนี้มันคือติดลบ ห้า หารด้วย หนึ่ง สองจุดห้า ก็เลยกลายเป็นลบ ห้า เลื่อนจุดมาหนึ่งครั้ง กลายเป็น หนึ่ง สอง ห้า เพราะฉะนั้น เอาหารกันออกมานะครับ ได้กลายเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ พอบอกว่าได้ลบ ศูนย์จุดสี่ นั่นหมายความว่าเวลาเปิด area มา z เป็น ศูนย์จุดสี่ ได้ออกมาเป็นพื้นที่ตรงนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสี่ แต่พอตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสี่ เวลาถามหาเป็นเปอร์เซนไทล์เราจะต้องหาพื้นที่เป็นของฝั่งนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เอา ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสี่ ซึ่งออกมากลายเป็น ศูนย์ จุด สามสี่สี่หก ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เลยกลายเป็น สามสิบสี่จุดสี่หก เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่แบงค์ตอบข้อ สาม นะครับ ก็ข้อนี้ไม่ได้มีประเด็นเยอะนะ คือค่อนข้างเคยชินกับการแก้สมการของการหาค่าตัวพวกซิกมาตัวมิว แต่สิ่งหนึ่งที่ใช้ชัดเจนก็คือไม่เหมือนกับชาวบ้านข้อนี้คือการหาเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก่อน โดยใช้ สี่ ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ ร้อย นะครับ โอเค ข้อนี้ก็ตอบข้อ สาม นะครับ